โอ้โหทุกคนถนนต่างจังหวัดประเทศไทยคือสวยงามอลังการมากพี่น้องน้องลายเห็นแล้วออนซ้อนทุกคนถนนแต่ละสินแต่ละสายของประเทศไทยนี่คือสวยอลังการตาเนาะพี่น้องคือบอกเลยเลยว่าขนาดถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยยังงามขนาดนี้พี่น้องลายเส้นลายสายแหง้งทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้โหสุดยอดเนาะซุ้มเหล้วที่ประเทศไทยขึ้นซื้อว่าถนนสวยทุกคน ได้คำยอมรับจากชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเทีเ่ยวทุกคนนี่แหละคือประเทศไทยทุกคนถนนสวยมากพี่น้องสบายดียินดีต้อนรับเขาสู่ชงน้องรัตทีดาชาแนลเดอร์จากพพเอฟซีเบริร์ดสุขุทกคนเนาะมือนี่พี่น้องน้องลัดไปเห็นถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วออนซ่อนเนาะคือถนนประเทศเพื่อนนะทุกคนขนาดถนนต่างจังหวัด ยังงามขนาดนี้ทุกคนคือถนนดูสวยเรียบรู้พี่น้องแต่ละสินแต่ละสายนี่คือแบบบอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างเนาะพี่น้องคือน้องรัฐเห็นแตลละสินแต่ละสละายนะโบว่าจะเป็นแถวต่างจังหวรรัดหรือว่าตามป่าตามเขาต่างๆทุกคนคือถนนประเทศไทยนี่คือบอกได้เลยว่าอันดับหนึ่งเลยคือน้องรับอกเคยเห็นยูไสยมาก่อนพี่น้องมาเห็นทีประเทศไทยบอกได้เลยว่า ถนนประเทศไทยนี่อลังการแห่งทุกคนคือสวยงามจริงๆเนาะและเมื่อนี้หลงลัดสีพาไปชมทุกคนบรรยากาศที่ถนนของประเทศไทยเนาะทุกคนว่าจะสวยงามขนาดไหนเนาะพี่น้องจะอลังการเวอร์วัวงอลังการขนาดไหนเนาะโอ้โหทุกคนสวยงามมากทุกคนถนนประเทศไทยคือลายเส้นลายสายแห่งทุกคน เห็นหลว้วออนซ้อนพี่น้องถนนประเทศไทยนี่คือยอมรับเลยว่าสวยงามมาลีพี่น้องสวยงามตาการตาเนาะคืออลังการแห่งอะไรทุกคนปาดพี่น้องประเทศไทยเป็นสางได้แบบสุดยอดจริงๆเนาะพี่น้องคือแต่ละเสน้นแต่ละสายนี่คือหลายเลนมากพี่น้องคือบรรยากาศก็คือแบบสวยมากพี่น้องเอ,อ้ยนี่แหละคือถนนประเทศไทยทุกคน พี่น้องขนาดถนนดูสิทุกคนถนนกลางภูเขายังแบบง่ามขนาดนี้ทุกคนโอ้คือสวยงามมาดีทุกคนและกบับรรยากาศอมอมๆนะทุกคนทำกลางบรรยากาศที่มีภูเขาพี่นอ้องขนาดทางไปภูของประเทศไทยนะยังแบบสวยขนาดนี้พี่นอ้อง คือบอกได้เลยว่าประเทศไทยนี้คือยอมรับเลยเรื่องถนนสวยนี่ต้องยกให้ประเทศไทยนะอ้ทุกคนสวยงามมากว้าวินนอง ทำกลางผู้เขาพี่น้องแต่ว่าถนนนี่คือแบบบอกได้เลยว่าเรียบรู้เนาะสวยงามแห้งอะไรพี่นอ้องบ่มีเลยบอนชีจะเปีเพเ,เนาะคือแต่ละสินแต่ละซายนี่คือแบบสวยจริงๆเนาะพี่นอ้องกอถนนเจ้าถึงกทุกคนจะมีถนนสองเลนเนาะสองฝากฟังทุกคนอลังการแห้งอะไร คางๆก็จะเป็นผู้พาทุกคนเป็นสวนหรือว่าเป็นไล่ทุกคนคือเห็นเลยแบบออนซ่อนนะทุกคนถนนประเทศไทยนี่คือแบบบอกได้เลยว่าขึ้นชื่อเรื่องถนนจริงๆเนาะบอกว่าจะเป็นถนนตามชา่าเมนําต่างๆทุกคนคือสวยจริงๆทุกคนจะมีถนนที่ยกระดับเห็นเลยแบบโอ้โห แล้วก็ออนซ่อนอน,นอพี่น้องถนนประเทศไทยนี่คือแบบสวยจริงๆเนาะขนาดเขตต่างจังหวัดทะทุกคนยังถนนดีขนาดนี้ออพี่น้องโอ้ทุกคนอันนี้จะเป็นถนนยุกระดับอประเทศไทยสางใดสางถึงอะไรทุกคน ดูสิทุกคนทำกลางเนาะผู้เขาเนาะถนนประเทศไทยยังเพื่นสางดีขนาดนี้ทุกคนโอ้โหบรรยากาศคือหลักหลานจริงๆเนาะพี่น้องคือวิวนี่คือโคตรสวยทุกคนเห็นแล้วแบบ สวยงามจริงๆนะทุกคนเป็นบุญตาเนาะทุกคนทีใดเห็นถนนของประเทศไทยหลายๆเส้นลายๆายสายพี่น้องโอ้โหทุกคนเส้นนี้แห่งยิ่งใหญ่ทุกคนน้องลัดบ,บอกเลยว่าย่นสามารถจอดได้นะทุกคนคือถนนประเทศไทยนี่คือใหญ่จริงๆเนาะพี่น้อง ทุกคนทางไปภูประเทศไทยนะทุกคนยังแบบสวยขนาดนี้ทุกคนก็ทำกลางบรรยากาศเนาะภูผาหรือว่าภูเขาทุกคนบรรยากาศที่แบบธรรมชาติจริงๆทุกคนบวกไปกับทันนที่ดีของประเทศไทยนะคือเห็นแล้วออนซอนพี่น้องออนซอนถนนบานเพิ่น ถนนบานเฮาดีคือกับถนนบานเพิ่นน้อยนึงก็คือสีดีเนาะพี่นอ้องปัดบรรยากาศทุกคนถนนประเทศไทยพี่น้องคือสวยงามอลังการนะดิเห็นแล้วแบบบอกได้เลยว่าประเทศไทยคือสุดจริงๆทุกคน นี่แหละพี่น้องคือถนนประเทศไทยเนาะคือเห็นเลยแบบอ่าแปลกคู่แปลกตาทุกคนขนาดถานนเขตต่างจังหวัดนะบัว่าจะเป็นถนนไปผู้ทุกคนของประเทศไทยนีย่คือแบบบอกได้เลยว่าสุดยอดอะไรทุกคนคือสวยงามมากเห็นเลยแบบเห็นเลยแบบอึ้งนะทุกคนประเทศไทยพนมีถนนที่แบบสวยงามขนาดนี้ทุกคนไลย ลายแห่งทุกคนบอกว่าจะเป็นเขตต่างจังหวัดเขตชนบ,บททุกคนขนาดทางไปหน้าของประเทศไทยยั่งงามทุกคนยั่งแบบดีนะทุกคนคือแบบต่างจากบา้านอานองรัดเลยถา,ถาถนนบ้านนองรัดนะถนนเขตซ้ายลักก็ยั่งแบบมีบอลเปย์บอลเพย์ทุกคนแต่ว่านองรัดเบื้องคลิปนี้ทุกคนแต่ตนจนจบทุกคนคือถนนนี่คือดีแห้งทุกคนบม่มบีลมบ่มีบอ่อทุกคนเบิ่งแบบ สบายหูสบายตานะพี่น้องคือบอกเลยเลยว่าอาถนนประเทศไทยนี่คือแบบสวยงามอะีรทุกคนบางบางมองบาง,บ,างบอนก,กับแบบล,ลายเส้นลายทรายทุกคนบอกว่าจะเป็นถนนยุคระดับหรือว่าถนนอ่าสีว่าจังได้ดอกพี่น้องมีลายแห้งเนาะคือนองลายเห็นเลยแบบออนซอนถนนประเทศไทยนะอยากได้ถนนบานเพื่อนด้พี่น้องมากอยู่ในบานเฮาคือสีแบบดีนะทุกคนการไปการมากคือส,สะดวกสบาย นี่แหละคือประเทศไทยน้องรัดโบเปลกใจเลยว่าเป็นยังชาวต่างชาติเลยว่าหลายๆประเทศทุกคนชื่นชมถนนประเทศไทยขึ้นชื่อ,อระดับอาเซียนเลยนะทุกคนเกี่ยวกับอาถนนประเทศไทยเนาะเอาละพี่นะ้องสารคิปนี้น้องรัดกับพาพีพีเอฟซีมาเบิ่งมาช่มทุกคนถนนประเทศไทยหรือนวะ่าถนนต่างจังหวัดถนนไปผู้คลองประเทศไทยต่างๆนะ้ะพี่น้องสารคิปนี้น้องรัดขอบคุณขอบใจพี่พีพ่น้องเด้อที่เขามารับชมคลิปน้องรัดเนาะ ฝาก v p f c กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้องหัดเดอ้อจากสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย